ก้อย อรัชพรฟาดดราม่าคนรุมด่าไม่ยอมคืนน้องหมาเพราะกั๊กสัมพันธ์นิกกี้ แม้ว่าจะเลิกลากันไปนานแล้วนะคะ แต่ดราม่าก็ตามมาไม่หยุดหย่อนเลยจริงๆ กับดาราสาวก้อย อรัชพรและนิกกี้ณฉัตรที่ตั้งแต่เลิกกันเนี่ยก็มีดราม่าต่างๆเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการจบลงด้วยดี ยังคงมีมิตรภาพที่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ ซึ่งเหตุผลที่เลิกกันก็ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามและการเลิกกันในครั้งนี้มันก็มีแค่คนสองคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยทัศนคติ และมันเหนื่อยที่จะปรับจูนเข้าหากันแล้ว อย่างล่าสุดก็ได้มีประเด็นกันอีกแล้วนะคะนิกกี้และก้อยเนี่ยก็ได้ตัดสินใจช่วยกันดูแลน้องหมาน้องไนล่าเหมือนเดิมเพราะว่ารักและผูกพันเหมือนลูกคนนึงแต่ก็ไม่วายเจอดราม่าว่าสาเหตุที่กักความสัมพันธ์กับนิกกี้เพราะว่าไม่ยอมคืนน้องหมาทั้งที่เลิกกันไปแล้ว งานนี้นะคะสาวก้อยก็ได้มีโอกาสออกงานอีเวนท์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวเรื่องของน้องหมาด้วยที่หลายคนมองว่ายังไปเจอกับนิกกี้อยู่ ซึ่งสาวก้อยก็ได้ตอบว่ามันเป็นเรื่องที่ก้อยคุยกับนิกกี้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจแยกกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง คิดว่าไม่ได้ดราม่าอะไรก้อยคิดว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากกว่า บางคนก็ยังมองว่ายังเป็นการยื้อความสัมพันธ์อยู่ ซึ่งทางก้อยก็ได้คุยกับนิกกี้แล้วว่าได้คุยกันชัดเจนแล้วว่านี่คือทางร่วมและการตัดสินใจร่วมกัน ซึ่งตัวก้อยเองก็ไม่ได้เลี้ยงน้องหมาตัวนึงแบบน้องหมา ก้อยเลี้ยงเขาดูแลเขาแบบลูก และเราทั้งคู่ต่างมีความสุขให้เขาได้อยู่กับเราทั้งคู่ ถึงแม้ว่าผ่านวันที่มีดราม่ามาก็ยังคุยกันว่าเราก็ต้องเดินต่อทางนี้แหละ เพราะว่านี่คือเส้นทางที่เราตัดสินใจกันแล้ว ส่วนตัวนิกกี้และก้อยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีเรื่องแบบนี้ออกมา ซึ่งเราเลือกในสิ่งที่เรารักเป็นที่ตั้งนั่นก็คือน้องไนล่า ก็อาจจะมีคนที่ไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งนั้นก็ไม่เป็นไร แต่พอมันเกิดดราม่าเราก็ยังมานั่งคุยกัน มันก็ยังออกมาเป็นในรูปแบบเดิม มันคือสิ่งที่เราตัดสินใจกันถึงความรักที่มีต่อน้อง มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลง แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ละคนก็มีแนวทางที่ไม่เหมือนกันก็เข้าใจได้ เพราะว่าปกติคอมเมนต์ด้านลบมันก็มีมาอยู่เรื่อยๆ แต่พอทีนี้มันเป็นเรื่องของ ไอ จี ของน้องหมา ซึ่งสำหรับเรามันเป็น ไอ จี บริสุทธิ์ น้องหมาเขาก็วิ่งเล่นทุกวัน ก็จะมีคนมารุมใส่ลบๆ แต่ก็คือรุมด่าเรานี่แหละส่วนใหญ่ แต่พอมาลงใน ไอ จี นี้ก็คือพลังลบในชีวิตมันก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว เราทั้งคู่ก็มองข้ามดราม่ายิ่งผ่านมาเราก็ยิ่งได้รู้ว่าพื้นที่ไหนคือพื้นที่ที่เรารัก พื้นที่ไหนที่เราหวังดีต่อกัน เราคิดดี คิดทุกอย่างบวกแล้วเราเลือกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเรา มันก็แค่นั้นเอง